ดูมันจะเปลี่ยนแล้วมันจะเปลี่ยนแล้ว
ก็ไม่จบกันตรงนี้ผม
เนี่ยตรงเนี้ยลุงไข่เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อยู่ไหนวะ
เดิน เดินเก่งที่หมาย
อยู่ไหนวะ
อยู่ไหนเนี่ย
รู้แล้วว่าตู้น้ำทำไมมันยิงไม่ได้
โอ้ใหญ่เกิน
ใครวะหน้า
เฮ้ยใครวะเนี่ยมึงไปที่อื่นดิ โอ้ กูโดนแล้ว
ช่างเขาแบบวางแผนได้แย่มากช่างเขาแบบวางแผนได้แย่มาก
มึงอย่าพูดดิกูไหวแล้วที่ไป สาธุ99สาธุ99โอ้โห กูรู้กูได้เล็กที่ผายก็เล็กอยู่นะจริงอะ
เริ่มต้น
แลมตันมึงขนาดนั้นเลย แลมตันกูสู้ๆนะแลมตันมึงหนักกว่ากูอีกที่ผาย
โอ้ยจะไปไหนแล้ว
ลงเลยแล้วอยากลง
เร็ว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 ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยกูใจร้ายกูจังไรที่ผาย
เวนี่หนักกว่าเก่าอีก
โอ้โห สถาปนิกก็ทำไม่ดี
อะไร
เฮ้ยพี่ไรเด่นครับขอร้องครับ
เนี่ยแล้วไปเรียกเขาทำไมเขาไม่เห็นน่ะ
ไม่พี่เล่นเอ้ยพี่ใครวะปองขอโทษครับ
เล่น
ปองขอโทษครับที่หลังจะไม่ทำอีกแล้วครับปองโอ้ยกูถามจริงเถอะปองครับปอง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 ไม่ปอง
นี่ไงวะ
ไป
พี่จอสโนว์หน้ารอดแต่อเล็กหน้าตาย
เฮ้ยอย่าเสียงดังเว้ยเฮ้ยอย่าเสียงดัง ไม่นิ่งเงียบเงียบอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเงียบอึ๊บ
เราไม่เจอ
มันใหญ่มากอเล็กใหญ่มาก
พี่อยู่ไปแล้วพี่อยู่ไปแล้วโอ้โห
อเล็กใหญ่มากเลย
เย้
เต็มเลย
โคตรบ้าเลย
ถามจริง
สถาปนิกก็ทำไม่ดี
โอ้โห
กูเล่นอย่างนี้บ้าง
หาว่ะหาว่ะ
แม่งแล้วปิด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 
ปิดปิดไว้อย่าให้เข้าอย่าให้เข้า
ปิด ปิดแล้วนะ
ปิดเลยปิดเลย
ปิดแล้วกูปิดแล้วปิดแล้ว ปิดแล้ว
ไม่เข้าไม่เข้า
ขอเล็กๆ
อยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้โห ไม่ต้อง ไม่น่าเลยไม่ เฮ้ยไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกเนียนอยู่ป๊อก ป๊อกวิ่ง โอ้โหป๊อกเนียนจัดไม่มีใครเจอแล้วป๊อก
やれやれだぜ。
เว้นเออเว้นก็ ไม่รู้ใครวะ
ไปไหน
ขอร้อง
ข้างเลย
ไอเดียตายเนี่ย ไปเกิดอ่ะเกิดอะไรไม่รู้มาดู
ไอเล็กนิ่งไว้ไอเล็กนิ่งไว้
กูยังไม่รู้เลยกูได้มาคืออะไร
ไม่ช่างบ้านไหน
โอ้กูรู้กูโดนแล้ว
ช่างเขาแบบวางแผนได้แย่มากช่างเขาแบบวางแผนได้แย่มาก
มึงอย่าพูดดิกูไหวแล้วที่ไป
เล็กไม่เท่าไหร่เล็กไม่เท่าไหร่เว้ยมีมาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอโทษที่ไข่หวานขอโทษ ว้าแล้วมึงบอกเขาหมดเลยเวรเดี๋ยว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  เดี๋ยวมันอยู่ได้ไงวะเนี่ยสาธุสาธุ
อ้าวหาไปคนหาบ้างแล้ว
โหเนียนชิบหายเลยว่ะ
เฮียเลยเนี่ย
ไม่อยากเป็นคนหาเลยอ่ะในสายตาคนอื่นเขาดูเราว่าเป็นเหมือนคนโง่อย่างเงี้ยไม่รู้
ก่อนทำอะไรอ่ะ
หนึ่งคนไม่น่ารอด
โอ้โหไม่ใช่หนึ่งพี่เลเดนอะไรวะเนี่ย
ขึ้นไปยังไงวะ
ไอ้กูทำจริง
รอดก็แย่แล้ว
น่าจะตาย ผมน่าจะกำลังจะตายเลย
เบ้เฮ้ยมาร์คมาร์คเอ็งรอดมาร์ค
หนึ่ง
ไอ้มาร์คไอ้มาร์คมึงรอดยังไงวะมาร์ค
ดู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 มันจะเปลี่ยนแล้วมันจะเปลี่ยนแล้ว
ตัด
เอ๊มันมีอะไรขยับขยับตรงตู้นะ ตรงจุดเกิดนะมีอะไรขยับขยับ
อ๋อผมเองพี่ขอโทษครับเสียงไม่ทำนะครับหยอกหยอก
แถวนี้มันขยับตรงนี้มันขยับตรงนี้มันขยับตรงนี้
ตรงนั้นเหรอพี่
แต่มันอยู่ไหนวะ
Nope. Nope. Nope.
พี่ วาย
อยู่ไหนวะ
ไม่ใช่โว้ย
มันต้นไม้เหรอวะ
อะไรพี่ก็ไม่จบ
ตรงนี้ลูกไข่เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
ไม่มี
ไหนหน้าไหนหน้า
ขยับแถวเนี้ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อยู่ไหนวะ
เดินเก่งที่มา
ไหนเนี่ย
เริ่มรุนแรงแล้ว
บักเหรอวะโอ้ย
วายวายวาย
ว่ามันอยู่แถวนี้แหละมันอยู่แถวนี้แหละ ดูแล้วว่าตู้น้ำทำไมมันยิงไม่ได้
ผิดทางไงไปผิดทาง
โอ้ โอ้อันใหญ่ดีจังเลย
มันอยู่ในนี้เอง กูว่าอะไรขยับขยับ
โอ้ยหมาย เชี่ยแล้ว มีเฉย
ไม่โดนได้ไงเนี่ยเฮ้ยยังไม่โดนได้ไงเนี่ยไอ้บ้าไอ้บ้าเยอะเนี่ย
เรียบร้อย
ใครโดนกันวะเนี่ย
โอ้โหโอ้โหเงียบเงียบนะเงียบอยู่เฉยๆอย่าไปบอกใคร เปลี่ยนยี่ห้อก่อนแล้วกันมาแล้วกันมาแล้วกัน
เปลี่ยนยี่ห้อก่อนแล้วกัน
รู้ไหมผมโคตรอยากใบแบบมากเลยผมเห็นแล้วผมหมั่นมากเลยที่มาอยู่ตรงนี้ ไม่บอกเลยว่ะ
มันมางอกนี่ได้ไงเนี่ยโหล
แล้วนี่เป็นเศษฝุ่นรอบนี้เป็นอะตอมอ่ะ
โอ้ใหญ่เกิน
ใครวะน่ะ
เฮ้ยใครวะเนี่ยมึงไปที่อื่นดิ ไปที่อื่นโหลกูใช้ตรงนี้ใช้ตรงนี้โหลอย่ามาเพียงที่ผม
ถามจริงเออมีใครให้ใหญ่กว่านี้อีกไหม
แต่ว่า
ใครเห็นนะ
มึง
มึงช่วยทำไม่เห็นนะแล้วค่อยยิงตอนที่แบบเวลาใกล้จะหมดอะไรเงี้ย โอ้โหแต่ภาพ มึงช่วยทำไม่เห็นนะแล้วค่อยยิงตอนที่แบบเวลาใกล้จะหมดอะไรเงี้ยโอ้โหพี่ปอมึงใจร้ายอ่ะ
นะโม
ใหญ่ใหญ่ไม่เอา
โอ้ย รอบนี้อเล็กน่า จะวินว่ะ
ปลอดภัยพี่บอดปลอดภัยบอดเป็นลูกวิ่งเล่นยังได้เลยพี่บอดสบาย
เราหายไปทีละคนเลยอเล็ก
โอ้
รอบที่แล้วไม่มีถังรอบนี้ต่อตรงนะ
เล็กแต่ไม่เล็กนะ
ต่อตรงต่อตรงเย้
อะไรวะน่ะยี่ห้ออะไรวะน่ะ Eco Touch ว่ะ Eco Touch Eco Touch ว่ะ ผมไม่
ได้มีบาร์โค้ดด้วยเหรอ
ผมไม่เล่น
บาร์โค้ดได้ไหมเนี่ย
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน